นี้แหละฮึบ ฮึบ ฮึบ นั่นก่อนนะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าสับลงหัวเห็นไหมเคลื่อนที่ไป หัวเห็นไหมเวลาเราเคลื่อนที่ไป นะ เคลื่อนที่ไปให้มันชิน นะ ทุกครั้งเวลาเราทำให้มันมีน้ำหนักต้อง นะพยายามทำให้เป็นลักษณะนี้ นี่แหละฮึบ ฮึบ ฮึบ นะฮึบฮึบ จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ นะ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตองนะครับนี่คือในส่วนของปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาคู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ ทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเมื่อกี้นะครับหวังว่าคงจะถูกอกถูกใจนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง NAKZOOH ของเรานะครับถ้าหากว่าต้องการให้ทาง NZ Thailand หรือทีมงาน nakzooh.com ของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง NAKZOOH ของเรานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตามนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ